ครับแทงเข่าครับริเวอร์แดดครับ ถือว่าเขาก็ชกถูกทรงนะครับเจอเข่าของนนทกิจหมัดขวาโดนหล่นเลยครับโอ้โห โอ้นี่ครับขอให้โดนครับแล้วก็ของมันโดนกันได้จริงๆครับ
ดูครับคือดึงหลบหลายครั้งนะครับดึงพ้นครับแต่หมัดนี้เนี่ยดึงไม่พ้นครับเอาละครับโดนนับไปแล้วครับยุ่งแล้วครับนนทกิจ อ้าวตอนนี้นี่โอ้โหมาบุกหนักจริงๆครับริเวอร์แดดครับ
แข้งซ้ายครับแทงเข่าครับนนทกิจครับโอ้โห ดักหมัดขวาครับนนทกิจครับ แต่ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะครับ ได้นับกลับมาแพ้น็อกเยอะแยะครับ อ่าเดินต่อครับริเวอร์แดดตั้งใจดีเหลือเกินครับเอาเวียงครับเตะซ้ายสูงครับขึ้นก้านคอครับ เอาหมัดนี่ถากไปนิดเดียว
ครับ โอ้โหดูครับ นี่คือ นี่คือ ยกแรกนะครับยังเหลืออีกสองยกนะฮะ โอ้นนทกิจเองจะยังไงดีครับ
ครับเอาหมัดซ้ายครับทางด้านของนนทกิจไม่